สวัสดีครับ เยี่ยมชมฟาร์มแพะคุณลุงทักษิณนะครับ บ้านพรสว่าง
สวรรค์
บ้านพรสวรรค์นะครับตำบล
นนประแดง
โนนปอแดงครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลย วันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มใช้พื้นที่หลังบ้านในการเลี้ยงแพะ ใช้ทำเป็นยกยกโครงยกซุ้มตรงนี้เลี้ยงแบบง่ายๆเนาะของเราเนาะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะมากมาย
โรงเรือนก็ทำกันแบบง่ายๆ
ครับมาสวัสดีคุณลุงทักษิณก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณลุงคร
คัรับ
บ อี พี ที่สองครับ วันนี้มาเยี่ยมชมต้นทุนในการทำทำคอกเราเนี่ย อันนี้เป็นโรงอะไรเก่าครับคุณลุงทักษิณ
ก็เมื่อก่อนเลี้ยงหมูป่าน้อยๆทำน้อยๆเออวันนี้แล้วก็มาต่อมาขยายออก
โอ้เลี้ยงหมูป่า ครับโอ้เลี้ยงหมูป่าใช่ไหม
เออ หมูป่าสองตัวเลี้ยงเล่นๆหลังบ้าน
สองสามตัวเลี้ยงเพื่อศึกษาก่อน
เออ
แล้วก็เลยกลายมาเป็นคอกแพะเลยตอนเนี้ย
คอกแพะก็ต่อโน่นต่อนี่ออกมาให้นั่นหน่อย ก็ทำแค่
เออ
แค่นอน
อันนี้เขาก็อยู่ง่ายๆเลยนี่
อยู่ง่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะไปลงทุนที่โรงเรือนราคา สี่ห้าหมื่นเป็นแสนนะมันไม่ไหว
อืม
เพราะโรงเรือนมันออกลูกไม่เป็น
ใช่
เออ ถ้าอยากได้โรงเรือนที่สวยให้แพะเขาเป็นคนสร้างเอง
ใช่
อยากได้รถคันงามเข็นกฐินให้แพะซื้อเอง
ให้แพะจัดการให้
ให้แพะจัดการให้
เราไม่ต้องออกแรงอะไรออกแรงแค่ไปหากฐินให้เขาพอ
อย่าไปลงทุนตรงนั้น ครับ
เดี๋ยวเขาจะผลิตให้เราเอง
เออ เดี๋ยวผลิตให้เราเอง
<laughs> เอ่อเศษกฐินเศษอะไรเนี่ยก็เอาไว้ทำฟืนทำอะไรได้
ทำปืน
อันนั้นก็ใช้อะไรนั่นน่ะใช้ตะข่ายไหมข้างหลังไม่ใช้
ไม่ใช้
ใช้แค่ไอ้กระเบื้อง
เพราะว่านี่นี่กระเบื้องมันเป็นของของเจ้าของที่ข้างบ้านเขาทำแล้วเราก็จะไม่ต้องทำ
อ๋อ เราก็ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำกำแพงก็
อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นไอ้ อืม
ของข้างบ้านเราก็ไม่ต้องทำมีด้านเดียวที่ใช้ตะข่าย
อืมแล้วก็ใช้ตะข่ายแค่ม้วนเดียวก็จบเลยเนี่ย
ครับ
นั่งร้านมีหลังบ้านโรงครัวก็ต่อโรงครัวแล้วก็ทำเป็น สำหรับให้อาหารแพะให้แพะมานอนเวลาแพะคลอดนี่คลอดที่ไหนที่นี่ลุงทักษิณ
เวลาถึงหน้าคลอดเราก็ทำจะทำห้องคลอดทำตรงนี้เลยนี่เนี่ย
อ๋อทำตรงนี้
พอดีมันคลอดคลอดหมดแล้วมันไม่มีแพะตัวที่จะคลอดก็รื้อออกเพื่อให้มัน
อืม
โล่งๆให้มัน
อืม แล้วก็
ได้อยู่ง่ายๆ
อันนี้เราคลอดเราก็ไม่ไม่ได้คลอดต่อเนื่องกันหลายตัวเราก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ
ครับ ครับเพราะเรารู้ว่าแพะเราจะคลอดช่วงไหน
อืม เรารู้เลย
พอเราคลอดอืมเราก็ค่อยทำ
เรา เราก็ค่อยเตรียมใช่ไหม
ครับ
เราก็ค่อยเตรียมเอา อ่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือใช้พื้นที่หลังบ้านนี่กี่ถึงกี่ตารางเมตรเนี่ยห้าหกสิบตารางเมตรเนาะ
ประมาณห้าสิบ
ประมาณนี้แล้วก็เลี้ยงแบบใส่ใจดูแลตลอดลุงทักษิณ
ครับ เลี้ยงแบบยืนโรง
ยืนโรง
ครับ
ยืนโรงแบบง่ายๆเนาะ
หากฐินให้กินหาหญ้าให้กิน
อาอาหารข้นเราได้ให้บ้างไหมช่วงไหนบ้าง
ก็มีมีนิดหน่อย
นิดหน่อยเฉพาะแพะเด็กเหรอนี่
นิดนิดหน่อย แพะเด็กปล่อยนั่นแหละ
อืมและทีนี้ในส่วนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นนี่ก็เพิ่มขึ้นตลอดเนาะ
ครับเพิ่มตลอด
อืม แม่พันธุ์หลักๆที่ที่ที่เรามีอยู่ตอนนี้ประมาณกี่ตัวครับเนี่ยตอนนี้
สิบแปด
อืมกี่ตัวสิบแปดตัว
สิบแปดตัว
ก็ดูเหมือนว่าการขยายตัวการขยายพันธุ์ก็เร็วไหมลุงทักษิณ
ครับเร็ว
อืม มาสอบถามเรื่องของการดูแลรักษาโรคทีนี้
ม
โรคเท่าที่เรามีความรู้ประสบการณ์นี่
ี
มาขอความรู้เรื่องของการ
ถ้าถ้ามีถ้ามีหลักๆมันก็คือเรา ต้องป้องกัน
ป้องกันก่อนที่จะแก้ไข
ป้องกันนี่ก็แก้ไขอย่าอย่ารอให้แพะป่วยแล้วก็ไปหายามาฉีด
อืมป้องกันยังไงครับ
ผมไปใช้น้ำหมักน้ำหมักบอระเพ็ด
น้ำหมักบอระเพ็ด
หมักผสมน้ำให้กินตลอด
ใช่ไหม
ทุกวัน
อื
มันจะมีบอระเพ็ดลูกยอบอระเพ็ดเนี่ยพวกชาวแพะได้รู้ดี
ม ที่เรามีเป็นผงมาใช่ไหมหรือว่า
ไม่เราก็หาตามป่าตามบ้านเรานี่แหละ
โอ้เรามาทำเอง
ทำเอง
แปรรูปเอง
แต่ลูกเองลูกยอก็หาซื้อตามบ้านขอตามบ้านเขา
อื
เอามาหมัก
ม
แล้วก็ถ้ามีฟ้าทลายโจรก็ใส่เข้าไปด้วยแพะจะไม่
ใส่เข้าไปด้วย
ไม่ป่วย สองปีนี่แพะยังไม่ตายสักตัว
อืม เอ
แต่ป่ว่ยแล้วก็มีมีบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็ฉีดยาไปดูแลไป
อ เอ่อปัญหาเรื่องสภาพอากาศก็ไม่ก็ไม่ไม่ส่งผลให้แพะมากมายเพราะว่าแพะมีสุขภาพดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็คุณลุงอธิบายเรื่องของสมุนไพรเมื่อสักครู่นี้หน่อยนิดหนึ่งวิธีวิธีวิธีการทำผสมให้กินทำยังไง
วิธีทำก็ น้ำหมักเอ บอระเพ็ดห้ากิโล
บอระเพ็ดห้ากิโลสับอะนะ
สับสับเป็นท่อนๆแล้วก็ลูกยอห้ากิโล
แล้วก็หมักใช้ใช้วิธีการยังไง
กากน้ำตาล ห้าลิตร
ครับ
หมัก
หมัก
แล้วก็เติมน้ำให้เต็มถังถังก็ประมาณถัง
ถังให้
ถังประมาณห้าสิบลิตรนี่แหละ
โอ้ถังห้าสิบลิตรก็ปิดฝาให้สนิทไหม
ครับ
ปิดอย่างดีเลยไหม
ถ้ามีถ้ามีฟ้าทลายโจรก็ใส่เข้าไปด้วยยิ่งดีเพราะว่ามันจะแก้ไข้ได้ดีแพะจะไม่ป่วยไม่ไข้
อ๋อ ไม่ป่วย
ครับพอหมักไว้ประมาณสักยี่สิบวันก็เริ่มใช้ได้แล้วเวลาใช้วิธีใช้ก็ ไอ้กงกงเหล้าขาวสิบบาทอ่ะ
<laughs> ก็เราเขา
เออผสมผสมน้ำประมาณสิบลิตร
แล้วก็เอา แค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละทุกว่าน้ำยี่สิบลิตรเราก็ใส่สองกง
อ๋อ
เนี่ยอ่างอ่างน้ำผมก็ให้ให้ทุกวัน
แล้วเราก็ให้มันกิน
กินให้มันกิน
ตอนแรกมันกินยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยาก
บอระเพ็ดสดๆสับผสมเกลือเกลือเกลือเม็ดเกลือทะเลนะ
มันยังกินเลย
กินแย่งกันกินเลยนะเป็นยาทางหนึ่งยาถ่ายพยาธิแพะจะไม่ค่อยป่วย
อ๋อ อันนี้มีส่วนที่ไล่พยาธิให้เขาด้วยไหม
มีส่วนมากๆเลย
อืมอ๋อเราอาจจะไม่ได้ใช้เคมีอะไรป้องกันเขาด้วยซ้ำไปเรื่องพยาธิถ้าเราใช้ในส่วนนี้ก็คือพยาธิก็ห่างไกล
ครับ ครับครับห่างไกล
อืม
ถ้ามันนั่นหน่อยเราก็เราก็ใช้อยู่แต่ว่าใช้น้อย
อืม
หนึ่งหนึ่งแพะเรามันยืนลงไม่ได้เลี้ยงไร่ทุ่งเรื่องพยาธิก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
มีก็มีน้อยแต่ว่าก็ก็ให้อยู่ ถ้ามันผอมมันมันผิดสังเกตเราก็ดูเลี้ยงตามอาการอ่ะดูตามอาการไป
อืม ดูตามอาการก็คือส่วนใหญ่เราให้เวลากับมันเยอะ
เออไม่ใช่ไม่ได้ตั้งโปรแกรมว่าสองเดือนสามเดือนฉีดสองเดือนฉีดสุดท้ายแล้ว
เอ อ
กำ กำไรจากแพะนะมันจะไปขยาหมด
อืมเราก็พยายามใช้สมุนไพรให้เยอะ
ครับ
แล้วก็เวลาในการที่เราจะไปทำเกษตรอย่างอื่นตอนนี้ลุงทักษิณมีเวลาไปปลูกแตงไหมเนี่ยตอนนี้
ไม่มีผมเลิกทุกอย่างเลิกหมดแล้ว
<laughs> เริ่มหมดแล้ว
เลิกหมดแล้ว
หันมาใส่ใจตรงนี้ดีกว่า
อยู่กับแพะ
เนี่ยหันมาอยู่กับเหมือนกับที่ป้าทำนี่ใช่ไหมเนี่ย
ตลอด <laughs>
ดูแลอะไรให้กันเนี่ยนะ
ดูแลคุกคีอยู่กับเขา
อืม
ทั้งวันกลางคืน
อืม
ร้องผิดปกติก็ต้องได้ลุกขึ้นมาดู
นี่คือมาดูแล้วทีนี้กรณีที่เราเลี้ยงอยู่หลังบ้านเนี่ยมันส่วนหนึ่งมันเราบังเอิญเรามีพื้นที่ตรงนี้เราก็ดูแลได้ง่ายเนาะ
ครับ
ดูแลได้ง่ายเอ่อสุขภาพแพะเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเขาไม่มีพยาธิเนี่ยเขาก็ไม่มีโรคไหมหรือยังไง
ใช่ พยาธิเป็นเรื่องสำคัญสำหรับแพะ
อืมเราจะป้องกันยังไงทีนี้ป้องกันให้ให้ให้ได้น้อย
ก็นี่แหละน้ำหมักเนี่ยแหละเบื้องต้นก็คือน้ำหมักแพะจะไม่ค่อยมีค่อยเป็นพยาธิแต่วันนี้เราดูว่าตัวไหนมันยังผอมอยู่มันยัง
อืม
มันยังไม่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 สีไม่ขึ้นไม่อะไรนะขนดูขนดูอะไรมันมีอาการเราก็หา
อืม มันมันยังไม่อ้วนไม่อะไรมากมายน่ะ
เออเราก็หายามาฉีดฉีดเป็นตัวตัวไปตัวไหนมันสมบูรณ์ยังไม่ต้อง
อาจจะบำรุงเป็นตัวตัวไป
เออแพะมันจะเหมือนคน บางตัวก็ไม่เคยป่วยเข็มฉีดยาไม่เคยรู้จัก
อ๋อ ก็ยังก็ยังไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไร
อ๋อ
แต่บางตัวก็ป่วยนู่นเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็คอยดูแลรักษาเป็นบางตัวเหมือนเหมือนเหมือนคนเลย
มันก็จะเป็นบางตัว ออดออดแอดแอดหน่อยอืม
มีตัวที่ไม่เคยเป็นอะไรแล้วให้ลูกสามคอกสี่คอกไม่รู้ว่าลูกหลานจะเต็มคอกไปหมดแล้วไม่เคยป่วยเลยยา
ก็ลูกตัว ลูกตัวเดียวนี่ก็ยังไม่อะไรก็ใช้งานได้ปกติ
เออเข็มเข็มฉีดยาก็ไม่เคยรู้จักเลยไม่เนี่ยอ้วนนะอ้วนอ้วนตลอด
อ๋อ อืม
เนี่ย
แล้วแล้วสรุปแล้วนี่พ่อพันธุ์ที่เราใช้อยู่นี่เป็นเป็นสายพันธุ์อะไรคุณลุงทักษิณ
บอยแองโก
บอยแองโกตัวใหญ่เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ตัวนี้
ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วตัวนี้พ่อพันธุ์เนี่ย
จะสองปีแล้ว
สองปีเนาะแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
แข็งแรงอยู่
แข็งแรงแล้วก็ตอนนี้ปริมาณตัวเมียทั้งหมดนี่ก็ อ่ากี่ตัวนะทั้งหมดที่ที่ที่กำลัง
ตัวเมียที่แม่พันธุ์นั่นก็สิบแปดตัว
สิบแปดตัวแล้วทีนี้ตัวผู้นี่หนึ่งตัวก็พอพอไหม
หนึ่งตัวพอ
พอแล้วเนาะ
ยี่สิบห้าสามสิบก็ก็ได้
พอ พอเนาะ สมาชิกที่กำลังจะตัดสินใจเลี้ยงแพะนี่คุณลุงทักษิณมีคำแนะนำอะไรเบื้องต้น
ผมว่ามัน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 น่าเลี้ยงสำหรับแพะพศนี้อะไรก็สู้แพะไม่ได้หรอก หนึ่งทุนน้อยเราก็เลี้ยงได้
พอส ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องซื้อขายนะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์เร็ว
การเลี้ยงเพื่อ ต้นทุนต่ำนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของการทำสวนทำไร่ทำนานี่ต้นทุนต่ำกว่าเยอะ
ต่ำกว่าเยอะ
อืม
เดี๋ยวก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แพะเนี่ยมันมีเงินสี่ห้าพันก็เลี้ยงได้
อืม
แต่ถ้าวัวถ้าควายนะสี่ห้าพันมันซื้อไม่ได้ซื้อเนื้อกิโลมันได้อยู่
อืมและทีนี้กรณีที่ต้นทุนในการให้อาหารก็น้อย
น้อย
น้อยไหมถือว่าน้อยไหมถ้า
น้อยถือว่าน้อยก็มีน้ำมันเติมรถหากระถินให้กิน
อืมออกแรงหน่อยแล้วก็ออกกำลังกายด้วย
ออกแรงหน่อยเออถ้าถ้าสมมติว่าเราจะ ทำแบบแบบใหญ่ๆแบบเลี้ยงหลายๆมีแม่พันธุ์เป็นร้อยตัวนี่มันก็ต้องมีแปลงหญ้า
มีแปลงหญ้า
ต้องปลูกหญ้า
ตอนนี้คุณลุงทักษิณได้เตรียมแปลงยงแปลงหญ้าไว้ไหมนี่
เตรียม
เพียงพื้นที่ในการปลูกหญ้าแล้วก็มี
ครับ
กฐินนี่เรา มันมันน้อยลงไหมหรือว่ามันยังเยอะอยู่ตามท้องตลาดตามอะไรทั่วไป
มันมัน มันก็พอหาได้อยู่คิดว่าแรงนี่นี่จะผ่านได้แพะสี่สิบ
พอหาได้ไหม
สี่สิบเจ็ดตัวนี่คิดว่าน่าจะผ่านอยู่เพราะว่าตามดูแล้วมันก็ตัดแล้วมันก็ขึ้นใหม่
ผ่านได้เนาะ ขึ้นใหม่แล้วก็ทีนี้ฟาร์มแถวๆนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มาก
ตัดแล้วก็ขึ้นใหม่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆก็แบ่งๆกันไป
อืม อืม
แล้วแต่ใครจะหาได้
ก็ส่วนใหญ่ก็มีพื้นที่ในการที่จะไปหาต่างคนต่างหาเยอะอยู่แล้ว
ครับต่างคนต่างหา
แม่พันธุ์นี่ส่วนใหญ่จะเป็นบอแองโกหมดเลย
บอลูกผสม
ลูกผสม
ผสมแองโกมาก็มี
ผสมชาแนนมีไหม
ผสมซาแนนมี
มีด้วย
ซาแนนก็มี
เอ่อ ผลตอบรับ ในเรื่องของลูกขยายพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยคิดว่ายังไงดีไหมครับคุณลุงทักษิณ
ดีเร็วขยายพันธุ์ขยายพันธุ์เร็ว
ดีไหม เร็ว อืม
เพราะปีหนึ่งก็เราดูแลดีๆหน่อยก็ก็สองรอบ
สองรอบเลย
สองรอบเพราะว่าท้องห้าเดือนก็คลอดแล้ว
เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายหรอก
ท้องห้าเดือนคลอดแล้วก็อายุ ลูกมันออกคลอดได้เดือนเศษๆเนี่ยมันก็แม่ก็ทับอีกแล้ว
อ๋อ
ก็ท้องไปอีกห้าเดือนก็คลอดอีกแล้ว นี่จะอยู่ที่ประมาณ
อืม เอ่อ
สองรอบ
ปริมาณการขยายตัวการพร้อมที่จะทับหรือว่า เอ่อการผสมพันธุ์นี่ตั้งท้องอะไรนี่ มันเร็ว
ครับเร็ว
อืมดูแลในช่วงท้องนี่คุณลุงทักษิณดูแลยังไงพิเศษอะไรไหม
ไม่มีอะไรพิเศษก็เลี้ยงธรรมดา
ธรรมดาให้อาหารไปตามปกติ
เออให้อาหารธรรมดาไม่ว่าท้องใกล้คลอดแล้วก็บางคนเขาก็แยกขังกลัวมันชนกันกลัวแท้งกลัวอะไรนะของผมก็ไม่ไม่ได้ขัง ก็ปล่อยไปตามนั้นแหละถึงวันที่คลอดแล้วค่อย
อืม
จับเข้าคอก
เอ่อวิธีการดูดูตัวเมียที่จะเอามาผสมพันธุ์เอามาทับนี่ต้องต้องมีมีคุณสมบัติยังไงตัวเมีย
ตัวเมียส่วนมากผม
ตัวเมียเราต้องเวลาเราเลือกเนี่ยเราจะเลือกยังไง
เลือก ก็เอาตามตลาดหน่อยก็คือขาวขาวขาวคอแดงขาวหัวแดง
อืม
ตลาดที่ที่เขานิยมนะ แต่ว่าขาวคอแดงตัวเล็กก็มีคือเลี้ยงได้ก็ไม่โต แต่
ใช่ไหม
ครับเลี้ยงได้ก็ตัวไม่ใหญ่นะที่เห็นนี่
อืม
เขาเรียกแพะสีสีแดงมั่ง ขาวคอดำมั่งสีดำมั่งอย่างนี้โครงสร้างใหญ่เลือกเอาโครงสร้างใหญ่ๆแล้วเราก็ดูว่า
อืม
โครงสร้างมันจะโตไปนั่งหน้านั่นแหละจะใหญ่นั่นแหละเพราะว่าเราเลี้ยงสายกิโลไง
อื ม อืม คือคือวิธีการที่ดูตัวเมียที่พร้อมเนี่ยเราจะผมกำลังกำลังกำลังจะบอกว่า เราจะดูยังไงเราเราเราอาจจะไปเจอแพะที่มันเป็นหมัน
อืม
เราจะดูวิธีการยังไงที่จะ
ไอ้แพะหมันนี่ดูยากหน่อย
ดูแล้วบางบางตัวเนี่ยเขาบอกว่าแพะบางตัวนี่อาจจะ
ที่แพะหมัน
นมไม่ดี นมไม่พร้อมที่จะให้ลูกเราซื้อมา เราได้มาเราก็เขาก็ให้ลูกเราไม่ได้หรือเลี้ยงลูกไม่เป็นอะไรเงี้ยคุณลุงทักษิณคิดยังไงตรงนี้
มันมันจะไม่ค่อยมีนะผมว่า
อืม
แต่ว่ามันก็มีแต่ว่ามันก็น้อยเราก็ดูว่านมสมหัวนมสมบูรณ์ไหมนมสองเต้าดูลักษณะหัวนม
อืม
สวย รูปร่างโครงสร้างน่าจะโตไปข้างหน้าได้เพราะว่าแพะนี่ ลูกคอกแรกก็ยังไม่หยุดนะ คอกที่สองเขาถึงจะหยุดโต
คอกแรกนี่ตัวแม่ตัวแม่ก็ยังโตได้อยู่
ยังโตได้อยู่แพะแพะสาวสาวน้อยสาวน้อยรุ่นหย่านมมาเราก็อย่าเพิ่งรีบทับ
อ๋อ ครับ
ถ้าเราปล่อยตัวผู้เข้าผสมนี่สี่ห้าเดือนก็ทับก็มี
มา ทีนี้เรา
ก็มีลูกแต่ลูกแต่น้อยมันมันจะแค่แกนนะ
อืมเราเราเราจะป้องกันยังไงทีนี้เราหมายถึงว่าเราเราต้องกักไอ้ไอ้รุ่นที่เป็นสาวออกใช่ไหม
เรา ถ้าเราให้เขาโตก่อนพร้อมผสมแปดเดือนเก้าเดือนก่อน
อืม
ก็จะ
ค่อยเอาตัวผู้เข้ามา
เข้าตัวผู้เข้ามา
ผมเห็นบางฟาร์มนี่เขาก็ยังเลี้ยงผสมผสานกันอยู่หมายถึงว่ามีมีตัวผู้ตัวเมียก็คะกันไปหมดเนี่ย
เออ ใช่แบบนั้นมันจะ
อืม
มันจะ มันจะทับ ห้าเดือนก็ทับแล้วตัวเมียมันมันเป็นสัตว์มันก็ทับทับทีนี้มันท้อง
อืม คือคือ
มันท้องแต่น้อยแล้วมันมันแค่แกน
คือที่มันที่มันพร้อมทำเนี่ยจริงๆแล้วมันพร้อมตั้งแต่สามสี่เดือนเลยเหรอสี่ห้าเดือน
ห้าเดือนห้าเดือนก็นั่นแหล้วบางทีตัวตัวผู้มันเจอตัวผู้หื่นหื่นหน่อยมันไม่ให้มันก็บังคับอะข่มขืนอะ
ก็นั่นแล้วใช่ไหม อืม กวน กวน
พูดง่ายๆข่มขืนเลยทีนี้มันก็ติดเขาเหมือนเหมือนคนนั่นแหละ
ข่มขืน อ๋อ
โดนข่มขืนมัน แล้วมันก็ต้องติดก็ต้องมีลูกออกมาลูกออกมาก็แค่แกนมันน้อยไป
อืม อืม
แปดเดือน
แล้วแล้วช่วงช่วงที่ที่ก่อนท้องเนี่ยเราจะให้เราเราจะให้ยาถ่ายพยาธิตอนไหนทีนี้กรณีที่ว่าเราจะถ่ายพยาธิตามปกติของเราเนี่ยหรือว่าคุณลุงคุณลุงทักษิณให้
เจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ย ก็ให้ให้ได้ตลอดนั่นแหละเราจะให้ช่วงไหนก็ให้ได้ท้องแพะท้องมันก็มีตัวยาที่ว่า
อืม
ท้อง
ให้ได้
ให้ได้
อืม
ก็ถามคนที่เขาขายยาน่ะ
คือคือมันจะมียาบางชนิดที่เขาถึงแพ้ท้องก็ให้ได้
ได้
อืม อันนี้สำหรับสมาชิกที่ ที่ที่สนใจนะครับหรือว่า สมาชิกที่อ่าจะเรียนรู้อ่าประสบการณ์เนาะเรียนรู้วิธีการ
ครับ เลี้ยงไปประสบการณ์จะสอนเราเองเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่ว่า
อืม
ข้อสำคัญที่บอก ต้องใจรัก
ใจรักด้วยใช่ไหม
ใจรัก
อืม
รักเขาห่วงเขาดูแลเขาให้ดีไม่มีปัญหาหรอก
อืม อืม
ถ้าเห็นเขาเลี้ยงเลี้ยงตามกระแสเลี้ยงแล้วไม่รักไม่ค่อยดูแลไม่ อะไรเนี่ยไม่รอด
อืม
เลี้ยงแล้วต้องใจรัก
ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราไม่มีเวลาให้เขาเนี่ยก็จบอีก
จบอีก
อืม
พอแพะเนี่ยมันมันคล้ายๆกับมันเป็นสัตว์ขี้เหงาขี้อะไรแล้วอยู่กับเขาเล่นกับเขา
เขาชอบแบบนั้น
ก็ขี้ชอบแบบนั้น
เขาชอบให้เราอยู่ใกล้ๆเขา
ถึงป่วยรักษาก็หายหนักๆคิดว่าไม่หายอะมึงตายแน่
แต่เราอยู่ประคบประหงมเขาก็เขาก็รอด
เออ สุดท้ายก็รอด
เขาอาจจะได้กำลังใจส่วนหนึ่งไหมคุณลุงทักษิณ
มัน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 พูดกันหลายคนผมว่าผมก็คิดเอาเองนะ ผมคิดเอาเองบางคนเลี้ยงเลี้ยงแบบบางวันไม่มีเวลาให้มันเลย
ปล่อย มันก็ตรอมใจ
เลี้ยงมาเป็นเก้าปีสิบปีคือว่าเซียนแพะแล้วบอกปีนี้แพะผมตายไปแล้วยี่สิบ
อย่างนี้ก็มี
มี
ไม่ได้ความรักจากเราไหม
เออของเราบอกเป็นอะไรตายเป็นหวัด
อ๋อเหรอ
ผมก็เลยบอกสูตรยาสูตรอะไรไปที่นี่นี่ฝนตกนี่แฉะไปหมดข้างล่างนี่เลี้ยงปลายังได้เลยนี่นี่
ตอนตอนนั้นอ่ะนะ
หน้าฝนเออแต่
แล้วแล้วตอนนั้นมันอยู่อย่างนี้หรือว่ามันขึ้นข้างบน
ก็ขึ้นข้างบนไม่ลงก็อยู่ตรงนี้แต่ข้างล่างเนี่ยมีแต่น้ำเต็มไปหมดเลย
อ๋ออย่างนั้นด้วยเหรอมันมันมีน้ำขังด้วยเหรอตรงเนี้ย
ขังนี่นี่เนี่ยแอ่งข้างล่างหลังเป็นแอ่งก็ฝนตกทุกวันอยู่ได้
มันก็ยังอยู่ได้
แล้วไม่ป่วยด้วย
แสดงว่ามันก็ไม่ลงมาข้างล่างสิถ้างั้นน่ะ
มันก็ไม่ลงข้างล่างก็หาอะไรนี่เมื่อก่อนได้เป็นไอ้นั่นให้ให้กิน
หาอะไร
เนี่ยตรงตรงเนี้ยทำเป็น
กฐินเป็น
เออนั่งร้านแบบนั้นล่ะให้ให้กินตรงนี้ไม่ให้ไม่ให้ออกข้างนอก
อืม
เพราะว่ามันแฉะ
คุณลุง คุณลุงฟาร์มคุณลุงอยู่ที่ บ้าน
พรสวรรค์
พรสวรรค์ตำบล
นนท์ประแดง
โนนปอแดงนะครับสำหรับสมาชิกที่จะมาเยี่ยมชมฟาร์มคุณลุงทักษิณเนาะ ทักษิณฟาร์มมีมีป้ายหน้าบ้านหรือยังเนี่ยหน้าหน้าฟาร์มเนี่ย
ยังครับยังไม่มี
ทำหรือยัง
ยัง
หรือว่าให้โทรมาสอบถามเลย
โทรมาสอบถามเพราะว่าที่ไม่มี
อาโทร โทรมาที่เบอร์คุณลุงทักษิณ
ศูนย์เก้าสองเก้าสี่แปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ นะวันนี้นะครับพี่น้องก็โทรมาสอบถามตามนั้นนะครับคลิปที่อยู่ใน ฟาร์มแพะที่อยู่ในพื้นที่นี่แหละ อำเภอผาขาวนะครับ ตำบลโนนปอแดงนะครับพื้นที่บ้านนะครับโทรหาคุณลุงทักษิณเลยเลยนะครับสมาชิกที่สนใจ นะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีครับ